Hello, sir.
Brandy will take the.
I'm a very good lover, sir. Interested?
Howdy.
Hello, handsome.
เอาละสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับแบงค์อีกแล้ว แล้วกลับมาในรอบหลายวันที่ไม่ได้ลงคลิปไปเพราะว่าไม่สบายแล้วตอนนี้ยังไม่ได้หายเลย แต่อยากเล่นเกมมาก Red Dead Redemption นะครับ กลับมาอีกแล้วของ Netflix นะ แล้วเราก็วันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวกันเพราะว่ามันขึ้นแจ้งเตือนตอนนั้นแล้วก็เลยแบบไม่มีคอนเทนต์ทำไงก็เลยอยากจะหาอะไรทำก็เจอพอดี แล้วก็วันนี้มันเป็นล่าค่าหัวเลยดูซิว่าโจรที่เราต้องไปฆ่ามันคือใครกันนะโอ้ my god ใครก็ไม่รู้ไม่เห็นหน้าเลยมันมืดตื้อๆโอเค เราเก็บขึ้นมาก่อนเขาเรียกว่าใบประกาศจับนี่เก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วก็นี่ล่าค่าหัวขึ้นละนี่เขาเรียกว่า GPS ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดแผนที่ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่แถวเทือกเขาเลยฮะตรงนี้เราต้องเจอมันแน่นอนแล้วเราขับม้าไป บอกตรงๆเลยว่าแบบเกมนี้ผมเล่นแล้วผมเสพบรรยากาศเนื้อลมเนื้อเรื่องนี่คือไม่เล่นเลยเล่นแต่ quest ย่อย แล้วก็เขาผมอ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะทุกคนบอกว่าอยากให้ผมพูดน้อยๆลงแต่แบบ ผมจะพยายามแล้วกันเฮ้ยแล้วมันเจออะไรข้างทาง แต่มันเหมือนว่าจะทำไม่ได้แล้วนะเนี่ยการพูดน้อยๆเพราะมันเจออะไรให้เราอยากทำเยอะมากเลยนะเราพูดผิดไปแล้วหนึ่งแล้วเราโค้งโค้งมาเราเจอแล้วนะครับตรงนี้ เจอเป็นเขาเรียกว่าคนตั้งแคมป์แล้วเขาก็เป็นแบบ ชวนให้เราทำอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมันเป็นเกมหรือเปล่าผมจำได้เพราะว่าผมเคยดู เพราะว่าประเทศนอกชาวต่างชาติเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเกมนะเนี่ยเฮ้ยเขาบอกว่าให้เราเดิมพันด้วย16 เหรียญเหรอใช่แข่งเก็บเขาเรียกว่าแข่งเก็บพืชสมุนไพรแล้วมันวิ่งก่อนหน้าเรามันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเราก็วิ่งตามมัน เออวิ่งไปนี่ดูดิแข่งกันวิ่งแล้วมันวิ่งเร็วจังวะเราเจอแล้วไงโอเคมันก็เก็บอ๋อเก็บอย่างนี้โอเคเป็นสมุนไพรนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้แข่งเก็บแล้วมันวิ่งไปอีกแล้วโอ้โหไม่รอเลยพี่จ๋ารอหน่อยโอ้โหวิ่งอย่างเร็วตัวใหญ่กว่าเราแต่มันวิ่งเร็วกว่าเราได้ไงวะโอ้โหมันจ้ำอ้าวดูมันวิ่งจ้ำอ้าววิ่งทุกเช้าเลยทรงเนี้ยโอเคแล้วสมุนไพรอยู่ด้านหน้านะคนโฟกัสโฟกัสวิ่งวิ่งวิ่งโอเคเจอแล้วเจอแล้ว มาเบรกนี่เก็บเป็นสมุนไพรสีแดงนะดอกไม้สีแดงโอเคสวยงามมากแล้วมันครบแล้วไง2อันแล้วยังไงต่อก็คือกลับวิ่งกลับใช่ไหมโอเควิ่งกลับทุกคนโอ้โหแล้วมันวิ่งเร็วมากแล้วทำไมโอเคเดี๋ยวผมจะให้แบบเฉพาะว่าต้องใช้แบบพลังมาซุปไปโซนะทุกคน
Fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de
แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงโอ้โหแล้วตังค์เพิ่มโอ้โห my god โอ้โหกิจกรรมนี้คือแบบสุดเลิศโอเคโอเคทุกคนเสร็จแล้วทุกคนเราเดินทางกันต่อระหว่างที่เราเดินทางไปเรื่อยๆนั้นผมก็ดันเจอแบบเขาเรียกว่าเขตต่อสู้เก่าทุกคนแล้วมันก็จะมีปืนใหญ่โอ้โห มันเก่ามากแล้วมันแบบมีนู่นนี่นั่นแล้วมันบ้านตรงนี้น่าจะโดนแบบไฟเผามาก่อนนะฮะทุกคนกลายเป็นกองตะโกไปแล้วแล้วเราเจอตรงนู้นโอ้ my god นี่มันเฮ้ยเขาเรียกว่าหีบสมบัตินั้นมันมีอะไรขอดูหีบหน่อยได้ไหมว่ามันในหีบมันมีอะไรโอเคเราเปิดหีบกันดีกว่าทุกคนมันมีอะไรในนี้นะโอ้ my god ว่างเปล่าเอ้ยมันมีเงิน14เหรียญโอเคอย่างน้อยก็ถือว่ามีอะไรดีโอเคเราฟาร์มเสร็จเราก็วิ่งออกมาเขาเรียกว่าขี่ม้าออกมาตามไปล่าฆ่าหัวโจรต่อเนี่ยทุกคนแล้วผมตัดไปนะฮะว่าจะเจอหรือเปล่าเจอมาแล้วทุกคนมันมากบดานกันตรงนี้แล้วผมเจอลูกน้องมันหนึ่งคนแล้วมันเรียกนี่ผมยิงก่อนเลยนี่โอ้โหเปิดก่อนมันตายมันไม่ตายโอ้โหเขาเรียกนี่กระสุนปืนนะเว้ยไม่ตายได้ไงวะเคยแอบตรงนี้โอ้เจ็บเจ็บแล้วมันวิ่งกันมาแบบหลายตัวมากแล้วอย่างนี้คือแบบยิงแบบรัวๆไม่หลบด้วยยิงยิงยิงโอ้โหยิงเขาเรียกว่ามาหลบตรงนี้ก่อนเราตายนะฮะทุกคนนี่เขาเรียก snap ยิงเขาเรียกว่าใช้จอยยิงนะฮะนี่เขาเรียกว่าล็อกเป้าล็อกเป้า 100% ตายโอ้โหตอนตายก็ยังยิงอยู่ด้วยแล้วก็ตัวบอสมันไปไหน ตัวบอสมันไปไหนโอเคโอเคตัวบอสมันไปไหนเอ่ยก่อนอื่นเรามาเขาเรียกว่าหากระสุนหาตังก่อนโอเคได้5เหรียญอย่างน้อยก็มีตังค์ติดตัวมันมาแล้วตัวนี่ตายหัวเตก โอเคจะเก่งแค่ไหนก็แพ้ปืนหมดแล้วเว้ยตอนเนี้ยมันตายไหมเฮ้ยมันไม่ตายมันลุกขึ้นมาเฮ้ยจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าเอ้ยไม่เอาเฮ้ยโอ้ย มันลุกขึ้นมานึกว่ามันจะแบบยอมแพ้มันยิงเราเฉยโอ้โหทุกคนแล้วดูตัวมันนี่มันมีอะไรไหมโอเคมันก็มีเงินอยู่4 บาทโอ้ my god โคตรจนโอเคแล้วเราระหว่างเราข้ามมาเสร็จมันก็มีแบบเขาเรียกว่าลูกน้องมันเขาเรียกว่าตามมาเขาเรียกว่ามาล้างแค้นไงเขาเรียกว่าลูกพี่มันตายไปแล้วเฮ้ยฆ่าลูกพี่กูละวะมาเลยยิงยิงจากระยะไกลโอ้ตกม้าตายไปแล้วหนึ่งเนี่ยทุกคนยิงมาอีกหนึ่งยิงมาอีกหนึ่งยิงยิงโอ้ตายตายคาม้าไปแล้วทุกคนโอ้โหตัวสไลด์สไลด์ไปแล้วโอ้ my god ตายแบบ อึ้งเวอร์ <laughs> โอเคตัดไปดีกว่า มาเดินทางมายาวไกลกว่าจะถึงหมู่บ้านเราก็เอางานไปส่งนะครับว่าเราไล่หมอนี้เสร็จไปแล้วให้กับนายอำเภอหรือเปล่าเพื่ออนาคตเราจะได้เป็นนายอำเภอกับเขาบ้างสักทีโอเคลงมาแล้วเขาก็บอก โอเคเอางานมาส่งครับผมโอเคมันอยู่ไหนมาแล้วว่ะอันนี้เอาตังไปนี่เอาไปนะเอาไปกินขนมขอบคุณครับได้มา20 บาทโอเคแล้วมันเฮ้ยได้น้อยจังเลยแล้วใครมาร้องไห้ตรงนั้นวะเนี่ยพี่โอเคกลับมาดึกอีกแล้วนะฮะทุกคนคือมันยังไม่พอแหละกิจกรรมเดียวอ่ะคือภารกิจเดียวยังไม่พอเรามาเจอจุดสีม่วงๆตรงนี้เกิดขึ้นก็คือแบบผมสารภาพเลยว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดอ่ะคือผมเดินทางไปที่เขาเรียกว่าสักที่หนึ่งนี่แหละแล้วก็เจอคุณยายร้องไห้เขาร้องไห้หาลูกเขาลูกเขาชื่อปีเตอร์อ่ะเขาว่าไม่ยอมกลับบ้านสักทีเราก็เลยแบบมาสืบหาเบาะแสว่าปีเตอร์เขาหายไปไหนกันนะหรือว่าถ้าตายไปแล้วเราก็จะเอาข่าวไปบอกคุณย่าว่า เขาตายไปแล้วอะไรอย่างงี้เราก็เดินทางขึ้นแท็กซี่ไปนะทุกคนไปที่เมืองตรงนั้นโอเคไม่รู้ว่าทุกคนย้อนไปดูนะเมืองไหนโอเคกลับมาแล้วนะครับทุกคนนี่เราอยู่ที่ลีกวูดฟาร์มนะฮะทุกคนแล้วก็เดินทางมากันต่ออีกนิดนึงขี่ม้ามาไม่ไกลมากเราก็เจอเป็นสุสานนะฮะ โอเคหรือว่าปีเตอร์มันตายไปแล้วจริงๆว่าหรือว่ามันเป็นคนบ้าเร่ร่อนอยู่ที่สุสานนี้หรือเปล่าเราต้องมาสำรวจดูนะครับแต่ บรรยากาศมันค่อนข้างจะน่ากลัวอีกแล้วมันจะเหมือนไอ้เมืองไร้เสียงของ part ที่แล้วไหมเนี่ย อาจจะเป็นแบบพวกโจรปีเตอร์เป็นโจรหรือเปล่าหรือเป็นคาราบาวโอ้ใช่ไหม ไม่ก็ <laughs> โอเคอาจจะไม่ใช่โอเคมาเราเจอหลุมศพมากมายเลยแล้วนี่ก็คือชัดเลยปีเตอร์เทอร์เนอร์แต่งงานกับนางสาวแอมม่าอะไรเนี่ย oh my god ยังอ่านไม่จบเลยตายเขาเรียกว่าตายโดนทุบหัวนะฮะแล้วก็ปีเตอร์ก็จะไม่เต้นรำกับใครอีกเมื่อกี้ผมอ่านอาจจะโดนเขาตีหัวตายมาเพราะว่าไปเต้นรำกับเมียชาวบ้านหรือเปล่าปีเตอร์ oh my god แม่แกนอนร้องไห้อยู่นั่นน่ะใครที่เล่นภารกิจนี้อยู่ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับทุกคนกิจกรรมนี้สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูกันในวันนี้แล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อยู่ติดตามช่องเล็กๆของแบงค์ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนเราหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วก็ระหว่างทางเราจะกลับเราเจอคนขอความช่วยเหลือไงแล้วมันคือใครเขาบอกว่าขอไปด้วยแล้วมันวิ่งอย่างไรแปลกๆอย่างนี้แล้วขึ้นมาทำไมแล้วทำไมไม่รอเจ้าของโอ้ my god มันคือโจรทุกคนครับบ๊ายบายเจอกัน